สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กับช่องไก่สายเกียนนะครับแต่ชื่อมันไม่ได้เป็นตามนั้นครับวันนี้เราก็จะมาเกียนใน แรงกันนะไอ้สัตว์เข้าไม่ได้เฉย โอ้สงสัยต้องจะเล่น ด่านนี้แล้ว โอ้เข้าอย่างเร็ว ทีนี้ก็ พวกเขาเดี๋ยวนี้เพื่อนบ้านนะครับ กินข้าวที่บ้าน นะครับ ซึ่งเราก็จะเล่นเป็น G18 ซึ่งเราเล่าหัวไม่เป็นเพิ่งมาหัดเล่น Free Fire เองนะครับ เดี๋ยวนี้หัวของผมก็ ดูทีวีอยู่นะครับ โอ้โห ถ้าปู่ของผมดูทีวีเนี่ย มาเข้าช่องผมเนี่ย ผมตบมือให้เลยนะครับ อ้าวล้มหนึ่งจ้า โอ้โหเพื่อนแม่ง เก็บหมดเลย โอ้ทีวีแม่งใส่เสียงโคตรดัง โอ้ช่างมันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งเราจะเล่นแค่รอบเดียวนะครับ ถ้าเราเล่นจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งและอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ว่าผมเพิ่งทำช่องเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่น Desert ถ้าผมลากหัวเป็นนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าลากหัวเป็นยังไงถ้ามีพี่ มาสอนผมก็ดีนะครับ ผมก็จะได้ลากหัวเป็น โอ้โหแม่งโดนหู เพื่อนเพื่อนซุ่มหน่อยซุ่มหน่อย ซุ่มหน่อย เฮ้ย โอ้โหยังกระโดดอีกโอ้สวย โอ้โหเราฆ่าแค่หนึ่งตัวเอง นี่ก็จะมาเล่นเป็น VECTO นะครับเป็นนี้ ซึ่งไม่รู้ภาษามันนะครับ โอ้เล่นได้สองกระบอกผมไม่เล่น
เขาขายมาเนี่ย มันเป็นลำหลังลงมา
อ๋อ เข้ามาแล้ว ผมไม่โอ้โหเล่นไม่เป็นนะครับ เพิ่งจะมาหัดเล่น
นี่ที่นี่ตา
หัดเล่นไม่ถึง 2-3 เดือนครับ เออซ้อมมันยิงมันยิงมันเออ มาซุบกูหน่อยดิ โอ้โห อุตส่าห์ย่อให้ มาซุบน้ำมัน เล่นปืนนี้สองอันเลย มาเลยทางนี้เอาจริงแล้วได้ค่าแค่หนึ่ง ได้ค่าสอง มาดูกันว่าครั้งนี้ผมจะชนะนะครับ นั่นอยู่บนป้อม ชนะแล้วจ้ะ จบแล้ว งั้นคลิป เดี๋ยวนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับผมก็จะกินข้าวแล้วนะครับ